ผมนายคมกิจเวียงวัดอยู่ในโครงการของศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดเป็นปีแรกครับ ความรู้สึกของผม นะครับเฮ็ดนาหยอดนะครับ ที่แรกก็ รู้สึกว่าสิ บ่โอเคไปเลยนะครับเมื่อมันดนๆขึ้นจักได้ยัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของแปลงนาของเฮานะครับบัดเฮาเริ่มใส่ปุ๋ย ครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3นี่ครั้ง3นะครับที่เห็นเนี่ย รู้สึกว่ามีความภูมิใจหลายก็อยากเชิญชวน พี่น้องเกษตรกร มาร่วมโครงการ ศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดนาเฮาครับ มาเบิ่งเขาผมเลยครับตอนนี้นะครับ รู้สึกว่ามันงามมีความภูมิใจหลาย ที่เฮาได้ มาร่วมเขาโครงการน้ำเพิ่นนะครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้อง เกษตรกร ในพื้นที่ทุ่งกุลาเฮามาเฮ็ดเบิ่งครับ ปัญหาในการทำนาหยอดนะครับอาจที่แรกอาจที่ทำใจแน่นะครับเพราะว่าเฮาใส่พื้นที่นี่ใส่แปลงร่องนี่มันสิห่างแน่ครับ40 เซนนะครับแรกๆเฮาสิบ่ใครเห็นเขาดอกครับเพราะเฮาใส่เขานี่ 1.6 กิโลต่อไร่นะครับมันรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงกระทันหันคล้ายๆว่าอาจจะบ่ตั้งหลักบ่ทันนะครับ แต่เฮาก็ต้องทำใจ ปีนี้ก็เฮาก็เห็นอุปสรรคนะครับบางครั้งมันอาจสิ บ่เสมอนะครับ พื้นดินที่เฮาบ่ได้เตรียมได้ดีนะครับแล้วก็หน้าของเฮานี่มันอาจสิเป็นหน้าดอนหน้าหยังแหน่ นะครับ กับเรื่องกับหญ้านะครับเรื่องกับหญ้าวัชพืชต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เฮาก็มีวิธีทางแก้ไขได้นะครับถ้าเฮาเตรียมตัวดีๆ ที่ได้เข้าร่วมโครงการเพิ่นเบิ่งครับนี่ มันเป็นจังไดที่ถือเขาดูถูกว่า มันสิได้กินข้าวบ่เฮ็ดนาซ้ำนี่มันสิได้กินข้าวบ่แต่เฮ็ดซ้ำนี่กินข้าวมันสิอึดนาเฮ็ดติ มาเบิ่งครับมาเบิ่งเนี่ยมาเบิ่งครับ มันเป็นจังได ข้าวมันก็เต็มแปลงครับ แล้วก็งามนำแล้วผมสิพาไปเบิ่งหมู่ที่ว่าเคยดูถูกผมว่า เฮ็ดอัน มาเฮ็ดหยังนาหยอดหมู่เพิ่นเฮ็ด หน้าวานครับมาเบิ่งครับพื้นที่หน้าวานที่มันต่างกันแห้งบ่ครับ ผมว่านี่มันหน้าใกล้เคียงกันนะครับหน้าอยู่ติดกันเลยข้างถนนเลยข้างกันเนี่ย ของผมเป็นกอบักไงนะครับ ต้นเขามันสิแข็งแรงนะครับ และแสงมันก็สิเข้าทั่วถึงนะครับทำให้บ่มีโรคมีหยังนะครับ นี่นะครับหน้าวานที่เขาก็ใส่ปุ๋ยคอกคือกันแหละครับที่เห็นแต่มันบ่งามบ่งามเพราะหยังว่าวัชพืชมันหลายนะมันที ต่อไปข้างหน้าอีกเดือนนึงนี่เขามันก็สิบ่เป็นจังซี่ครับมันก็สิหายไปเพราะว่า วัชพืชมันคุ้มเขานะครับเฮาจัดการบ่ดีนะครับ จะเฮาสิไปจัดการจังได๋มันหลายนะครับพื้นที่ที่เฮาสิจัดการมันบ่มีแต่ว่านาหยอดมันมีร่องมีหยังแนวทางที่เฮาสิ จัดการวัชพืชได้ดีกว่าหน้าวานนะครับนี่มองผลดีของมันครับแล้วก็แสงก็สิได้เข้าทั่วถึงฆ่าเชื้อโรคฆ่าพวกเชื้อราเชื้อหยังนะครับจังซี่ครับ ครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแปลงนาหยอดผมนะครับมันสิต่างกันกับหน้าหวานเพิ่นบ่ครับเดี๋ยวผมสิพาไปครับ นี่มาเบิ่งครับนี่ นาหยอดของผมนี่ต่างกับหมู่นั่นบ่ครับนี่กอบักไง นี่ครับเบิ่งครับเนี่ยความเจริญเติบโตแตกกอนะครับ และความแข็งแรงของต้นเขานะครับเฮาสิลูบจังซี่มันสิเด้งขึ้นมาเลยนะครับสิเด้งขึ้นมา เบิ่งครับนี่เบิ่งมาเปรียบเทียบใส่เบิ่งครับ เทียบเอิกแหละครับ มาเบิ่งกอเบิ่งหยังมันนี่ครับเบิ่ง กอต้นหนึ่งผมว่ามันกอหนึ่งสิประมาณจัก10กว่าแปะ20นะครับ มันเขามาติดกันเบิดตะกี้เขาโอ้ย มันห่าง นะครับถ้าครูก็บ่ศึกษาอีหลีก็สิทำใจลำบากอ่ะ พวกเขาก็มีคนไถถิ่มอยู่เสียดายไปสิกลับมาให้อีกอยู่ เพราะว่าการเตรียมแปลงหน้ากับบดีมันก็เลยมีปัญหาเนี่ยเขาก็สิเริ่มเฮ็ดใหม่ครับ พอเขาก็เข้าโครงการใหม่ๆนํ นี่เข้าโครงการปีแรกนะครับกับซ้ำนี่นะครับ อุปสรรคต่างๆเอาไปแก้ปัญหาปีหน้านะครับ เพื่อให้ผลผลิตเขาเพิ่มขึ้นนะครับครับ ผม ก็ขอให้กำลังใจเพื่อนเกษตรกรนะครับที่ทำนาหยอดหรือทำหน้าวานเนี่ยครับอยากหันมาทำนาหยอดนะครับ ร่วมกับโครงการศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดเนี่ยครับ กาสีเชิญชวนอยากให้เห็น ว่าผลผลิตมันทำนี่ล่ะเขาเห็ด ประหยัดเมล็ดพันธุ์เขานะครับเนี่ยปัญหาหลักนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการดีที่อยากให้เกษตรกรมาลองเบิ่งนะครับเขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาเคยหน้าเห็ดหน้าวานเนี่ยมันได้ซ้ำนี่แต่มาเฮ็ดนาหยอดล่ะ มันก็สิได้ เพิ่มขึ้นนะครับเพราะเขาลดเมล็ดพันธุ์เขาได้หลายนะครับของผมไร่หนึ่งนี่ใส่ 1.6 กิโลต่อไร่นะครับ นาทั้งหมดของผมนี่27ไร่นะครับ27ไร่ใส่เมล็ดพันธุ์เขา50กิโลครับ เนี่ย หลักความ มันเป็นยังไงบัดทีนี้เห็นตามสภาพแล้ว ห้องประจำเป็นหรอครับว่าสิต้องหว่านให้มันเสียเป็นเขาหลายเอาไว้จัดการแนวอื่นดีกว่านะครับ ก็ฝากพี่น้องผู้สนใจ ก็ติดต่อสอบถามอยากจอดอย่างยังนะครับติดต่อสอบถามกับ ศรีแสงดาวหมู่บ้านนาหยอดของเฮาได้นะครับกับคุณศิลป์นะครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ